ครั้งแรกที่มาดูเจกแกถามเลยว่าเอ็งจะทำอะไรขายก๋วยเตี๋ยวครับเจกเจกแกถามผมว่ามันจะรอดเหรอวะผม stun ไปแป๊บนึงนะตอนที่เจกก็ถามเนี่ยเพราะเรามั่นใจแล้วว่ามันทำได้ผมไม่ได้มาฉาบฉวยผมมาเพราะผมตั้งใจเจกเขาว่าโอ้โอเคถ้าเอ็งตั้งใจลุยเลยก็เลยเกิดเป็นนายปอขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับผมปอจากร้านก๋วยเตี๋ยวนายปอนครปฐมครับก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรแล้วที่เป็นรายได้เสริมอะไรอ่ะที่คนกินกันทุกวันกินกันประจำคือต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมไปเจอเจ๊อยู่คนหนึ่งที่เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเราชอบรสชาติและรสมือของตัวเจ๊เขาอยู่แล้วคือพูดง่ายๆคือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงสั่งปุ๊บทานได้เลย
ก่อนหน้านี้คือเป็นแม่ครัวมา ก็เลยมีความรู้ด้านนี้นิดนึง ก็เลยมาปรับสูตรพัฒนาสูตร ตอนนี้ดูทั้งหมดควบคุมคุณภาพ ควบคุมวัตถุดิบแม้กระทั่งขั้นตอนการซื้อ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ตอบโจทย์คือเขาจะพูดคำเดียวเลย แค่น้ำส้มพริกหยุดแล้วก็ทานได้เลยของเราจะเข้มข้นอร่อยจริงค่ะ
ตอนแรกตั้งใจทำร้านก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆนะแต่พอทำไปทำมาแล้วมันรู้สึกว่าบางครั้งลูกค้ามา request ถามว่ามีเมนูนี้ไหมนี่ไหมมีไหมนี่ไหมก๋วยเตี๋ยวหมูเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเนื้อเริ่มต้นหกสิบก๋วยเตี๋ยวเด็กคือสามสิบบาทตอนแรกน่าจะยี่สิบ สามสิบตอนนี้น่าจะปาไปจะเกือบร้อยอย่างแล้วมั้งเนี่ยร้านเราเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นครับฝากเชิญชวนนักทานทุกท่านครับคนที่เดินทางหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรผ่านเส้นนครปฐมที่จะขึ้นกทมทางเส้นนครศรีร้านก๋วยเตี๋ยวนายปอมีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวชากาแฟและเมนูที่หลากหลายกว่าร้อยร้อยเมนูครับผมว่านายปอครบจบในที่เดียวครับ